ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีปีน้องน้องไอโก้ไอเซ่ผัวปันแห้งขาวใส่หมวหอมกูก็กูก้นกูดีกูต่างต่างมาต่งเสงียนค่ะเนาะเมื่อให้เป็นวันที่เส้าสี่เหือนโทนฮาร์ปี่ยส่องเห็นเส้าเอ็ดค่ะในตอนแรกที่อ่อนปีปีน้องน้องเขาขากว่าด้วยกาล่าโว่หน่อยค่ะเนาะเบอร์วันเสาร์ปนมานันเข้าคาตึงมาถ่อมได้คะนะว่าหมูมีกาล่าหมูยาวขนาฟังสตีลองกินหมูเนี่ยนะอะไรก็โกดีว่าโอ้กินเนื้อหมุมอะไรก็หลุดกินเนื้อวัวก็เยอะเนี่ย นายกมีข่าวง้าออกมาเทียงเย้าค่ะนะการล่าโว้ในอ่อเข้าด้กระทอมด้วยอินหนึ่งลองเปิ่งเปลี่ยนมันค้าในกอเมื่อวันที่9เหลือนทนที่ฮาปีสองเห็นเส้าเอ็ดในกล้วยะ่ะอยู่ดีฝ่ายเลียงลูโตสัดขนาะเะจวิ่งสาม สามร้อยยอดนเนดี่ยเนาะเจ้านาทีของการฝ่ายป้ายอยู่ลีและจเจ้านาทีฝ่ายเฮกังตั้งเป็นค่ะเนะาะไล่คมกันเสียวและกว่าก,ากดทัดเนี่ยค่ะเนาะตั้งเป็นอันในเนี่ยค่ะเล่ลุงเปิ้นดีกว่าเสียายาคาแมงอันดีหมอหลุดกินเลอดโว่เลิดก,ก้อยเนี่ยน้องมันเจ้าหนองมายุ่งว่ะเฮิดว่ะแมงหลายๆเจ้าขนดอ,อันย่อก็อย่างนะมัดเจ้าหน้ยอยู่หนอตีอัน ดีอันหลุดกินเลิดโวเลิดกวายจะได้ไหมคะนะดีในเล่าวโว่ในคะเอาอยู่ทีฝ่ายป้ายูลีเขาก็กัสิทธยากวาดพ่นยาให้นานๆเนาะเมื่อเลี้ยวหน้าในเจอแมงตั้งเป็นกาลาโวในมันแพ้ว้อยู่ยาวสี่เจวิ้งในค่ะวะนะในสี่เจวิ้งในเป็นดีกุยยปุรีเนาะสามร้อยยอดยากอปลานบุรีแหล่ตั้งเอิ่งนองผับ อันมีในเจวิ่งโหหินเจตอนประจ,จบครีคันนคะค่ะเมื่อเร็วได้ในมีโวอันที่จะเจอแมงในหกสิบสเล่าค่ะป้อนนับเป็นโตมันก็สองปากเศ้าหกโตในอ่อมปอยกอ็ยังแต่มีต้อตัง้งเตียจังแพรกว่าแทงหลายตีหล,ลายตั้งลูกกว่าวัานไ ฝ่ายเลี้ยงดูด้วยถึงโตซัดเจดอนปราจบคลี่ขันขนอกรกลาดวะตอนตางเงาล้ายลองแพล่ล่มตั้งเป็นในหน่อตั้งเป็นอันนี้มีชื่อว่าลำปีสกินเนี่ยค่ะเมื่อเหลือในโฮบทบอยู่ในสี่เจวิงเนี่ยค่ะดเดลยวาโฮบทบเป็นปอกอ่อนตั้งสุดค่ะนะตีในเอิงสกระท้ายเจวิง กุยบุรีหนอเมื่อวันที่30มสิบเือนทวนสปีสอเห็นเศร้าเอ็ป่นมาเฮียวเไยให้ใหนในป่นมาแถวมอสองวงเนีก็มาฮบทบแทงตีในอัน300ยอดในขนาดและตั้งบลันบุรีเนี่ยค่ะคมกัน2ตีในฮบ,บทบมือเหลี่วกันประยาการไลเปลืนผ่าวาหลกอันในปื้แพมื่อวันที่13บสเดือทนทนวที่นะนะานยะเฮียวเลยเฮจึงในใเฮียวก็มาแทงป่นมาอำเอสังในก็มาฮบทบแทงตีในเจวิงโขห,หินเน,นีย่ยเจวิงโขห,หินอันเป็นตี เอ,องผับนั่นเลค่ะอ๋อค่ะอันนก็วัวในอันที่จับก่นกอนในกอทงปักป้าเจ้าหนังวาค่ะเนาะย่อกาตั้งเป็นอันน่นนะมันเป็นยน่อประวาไวรัสมันลุกมาดีแมงเจออันหลุดกินเลือดวัวนั่นเลค่ะอ๋อไปมียายารักษากําซื้อนะยค่ะใจลอกลายยดหยาจอมหนังฟางหางตทีันมันเป็นนันก้นอยเนีอ เฮลแลเฮกลางหนังหือมันเต็มแพกว่านันขนาดเนาะเจ้านาทีเขาก็ใจยายาสธิยุ่งหวาหงว่าจงไในเปิดตาเต็มให้เจอเขานั่นมาครบโวเฮจันนเขาแทงลองหนึ่งก็เฮ่หำอําปัน่อต่างโวในกว่าต่างเปินตีในะนาอําว่ดตีเป็นโว้าอําว่าตีเป็นเนอโว้าแลยเจ้าในขาอันลีแม่ใจแทงในมังโกค่ะเนาะ เดวอนว่าเอาโลโวเฮาแหน่หมแขมนาม,มีฟังหางฟังโลแหน่สัตว์หนอโวหมางโตแหน,น่นก็มีตางเป็นไวรัสไวอยู่ในโตเจ้กากวยกะว่าอันเป็นในฟังหางออกมา,ลาเลยเจ้าแหน่ก็มันก็จังเป็นแหน่ค่ะเฮากํานันและอยู่ติภูมิปุณพรเขาแต่ก็ว่าเฮห้หามอย่าไปต่อตางบ่แหน่กว่านอกพื้นที่ ว่าจากหนังหนเนี่ยค่ะเปิดตัดเหตกกางอันเนี่เลยได้ก็มันก็หรูมีวัคซีนแก้วเนวันนะตอนดัดมีวัคซีนมาเสร็จปันโวเจนี่ก็อยู่ดีภูมีปุลพอนเขาตึกคัดใจหาลรกไร้มันอยู่วันเนี่ยค่ะอยู่ดีภูมิปุลพอนเขาลาเทียงว่าเมือเหลียวเนี่ยกลยหางแห้งติด,ด,ด,ดปืนผ่าออกมาว่าตั้งเป็นอันเนีก็เป็นตั้งเป็นที่อันแพล่เมียวหนึ่งที่ในเมืองจังไทยเนี่ยนั่นขนาดเนาะมีจื่อว่าตั้งเป็นลำปีสกินเนี่ยค่ะ ตั้งเป็นอันแน่ๆอ่อาใจว่าเติแพ้ในปืนตีอันวามาในกล้อยเนยเพราะว่าอ่าเฮกังเลยหลี่ลีในจึงมันติจังแพทเตินกว่าหลายแทงหลายๆเายปนตีในค่ะออกกานั้นและย้อนตั้งห่มือถึงก้นวานก้นเจ้าโว้ขะเนาะว่าอย่าไปต่อต่างโว้ในก่อนป้นตีในค่ะเหมือนจังหนังเลอฟโวว่วสังวะจในก็ตอนหนังนั้นในค่ะอออ้อค่ะเนกอเป็นข่าวเงาโหในเรยปึงปืนอิงอามาที้องการข่าวมันเนยจะออนไลน์ออกไว้นค่ะ อ๋อค่ะพีพีน้องๆเขาค่แต่ว่าจะเหอคา่ามือเลี้ยวในค่ะนะตั้งเป็นโควิดสิบเก้าคนะ่ะนาะเพราะว่าเขาคา่ามาล่าส,สุดๆก็ตั้งเป็นการลาก,กลานตั้งเป็นโควิดสิบเก้าก็แพร่ลามอยู่แพร่ลามอยู่อมไปขึ้นไปย่งางเตอร์เหมือนจังหนังตี่ในเมืองจังไท่ในก็มือเลี้ยวในค่ะนะอันเป็นตั้งเป็นโควิดสิบเก้านก็มันมีหลายๆเจอพันธุ์ดีมาโฮมโฮมไว้เนาะเจอพันธุปบราซิวเจอพันุ์อังกฤษอินเดียอย่าก็มาว่าเมือซึ่งเนี่ย พบทพบพันแดงเป็นเจอพันธ์แอฟริกาในคณะอันนี้เป็นเจอพันอันจังตดจับอันจังแพ้ดีในโตก้นเฮาค่ะเนาะยอก็มือว่าเมื่อซื้อในฮอกากกไลมาถอมแดงเนาะเจอพันธ์ยังก็กันล่าหมูค่ะเนาะอันแพดีในหมูและเจไดในคณะอันอันหมูกันล่าเนี่ยก็เปลี่ยนดีในเมืองไทยเหมือนกันเนาะอ๋อค่ะ เป็นตั้งใจตอนนครสีธรรมราชจอมเณนค่ะมือวันเสาร์ที่หาค่ะและขับถอมกว่านนั้นค่ะนะมังปองในห้าค่ะเดวอวนว่ามันเป็นติเวงนุนเวงไหนเวงปุ่นเวงปันก็ลุ่มเกี่ยวกับเฮาอยูนหยก็เฮาวถมไวเ้าว่าวคูไวก็แค่นี้เหลือสีไว้คู่ค่ะเนาะหลอดเพไว้ก่อนเหยค่ะก็นั้นมือเลียวในเพราะว่าเ้าค่ะเด็กินเนื้อหมูเด้กินเนื้อววเนี่ยก็ตวตๆใเห็นหน้าเนาะฟังฟังด้วยค่ะ ซื้อกินตีอันเฮาคาอยู่เยี่ยมตั้มใจว่าโอ้มันได้หลอดเพ่นี่นั่นคะนะเนาะเพราะว่าเฮาคาได้กินเ้อกินหมูกินหางก็ข้าใจกินปันอันซุกๆมั่นเลยค่ะอ๋อเหวาก็ทอมข้าวทอมเง่าอยู่ด่าเสีค่ะเนาะพี่น้องค่าด้วยขนาดตี่โวในคณะเป็นตุ่มๆต่ำต่ำเงเนี่ยเนาะมันเป็นจังได๋ี่ยค่ะหานอก,ก็ใจมลีค่ะเนาะอารมณเมืงองโกลในมีจนมีเจมาเตี้ยๆ,ๆค่ะ,นะเนาะบปเลืยในกะลาหมูกะลาวัวเนาะโควิดก็แพ้ดีในโกลเห เกิดความเย็นมาทางกะลาไกค่ะนะบ่มีไวรัสซึมแมงเพลมาทางติในไก่นี่แหละก่อนเฮาคัน่หมอว่าได้กินอีหางว่ากําเนบ่ว่าค้ามารับสอนด้วยลองอันเป็นอยู่มงกนเฮาคามือเหลียวในค่ะนะพี่น้องค่ะจ้องฟังแม่นย่าค่ะเฮาคาไหลเย็น อันเจบบน้าปศินธรรมวุ่นจ่มเมตตาถ,ถึงตะกะสัทธาตะเป็ดตะป้านว่า,าขัาใจเฮ็ดลองตั้งหลีกกับอย่างก็ยังกั้มศีลธรรมอย่าก็กิน,นกกปันผักเขียวเนี่ยนะจตงพี่น้องค่ะฟังแมนค่ะกั้มในเมื่อเจ้าในหนูก็เลยเลยขับถอมเลยอบโอ้ตั้งผุดถ่อมรายการเท่าจ้าเนี่ยนะวันก็โอ้โหลอดกินผักเขียวก็รดเพรสุดเนี่ยกกอกคุกจะนไร เจ้าปอสินทำยามเมตตาไวหวากินผักเขียวในหลีอันวันน่ะนะเอ่อเขาเมื่อก่อนในเขากลุ่มฮู้รุ่นเอาว่าเอ๊ะเพียงเลยว่าแนะนั่งไปกินผักเขียวในหนาเนาะเมื่อวนตั้งแต่เขากลมไปเลยยินข่าวเนาะว่าเจอแมงไวรัสมันแพร่ตีในโบตีในหมูเนี่ยนะโอ้เพิ่มมาด้วยเมื่อว่าเมื่อซสุดเนี่ยก็ว่าโอ้มันเป็นซึ่งในฮในไดในหนาเนาะเกี่ยวกับไปลองไน้ได้ข่าวเดี๋วก็หาข้อมูลแทงเหยียวกอดีดมาลายเนี่ยเป็นพี่น้องค่ะเนาะอันเจ้าปอสินทำม้วนจมยาเมตตาไว้ว่า อ่ออนก,กันกินผักเคี้ยวอันวันนั้นนะคะนะเต็มมาหลันเนติเฮ็ดคลิปแทงอันเฮมาเป็นแพนในี่น,น้อเหาอนอ่ค่เย็น้มกัวก็่ะเนาะยยอนให้กัวก็อยู่เลยกินหวานและรดเพชกันเสกัมขาออไม่ทรงคา